สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่บ้าน APS นะครับ จะพามาทำอะไรนะครับเพื่อนๆ จะมาหาดูรถบ้านเขานะครับ นี่ครับเพื่อน มีแต่รถแจ่มๆทั้งนั้นฮะ ตอนนี้อยู่แถวซอยชนบทนะครับเพื่อนๆลาดกระบังครับ รถเราก็ไม่ดีซะด้วยนะครับ <laughs> ที่ไปทำจานมาครับ ยังเลอะอยู่เลย ยังไม่ได้ล้างครับ จะพาไปดูเขาทำอะไรเพื่อน นี่นะครับ จะพามาติดหมวกครับเพื่อน
พี่เพจพี่ชื่ออะไรนะ
เจเจครับ
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวติดกันนี้แป๊บนึง
ครับ ตามคิวครับทุกคน เราคันนี้ครับ เดี๋ยวจะพาชมตอนคันนี้เสร็จนะครับเพื่อนๆ รอติดตามชมกันได้นะ กำลังติดตั้งครับเพื่อนๆ
ฮะ ไปยัง เอาหัวกูฟังเนี่ยฟังกูเนี่ยฟังทำเนียงไหน ตรงไหนหรอ
เอาอีก รอบเดียวประมาณนี้ ประมาณนี้พี่
ตีแบนโหดปะ
ได้อยู่พี่ ให้มันมีช่องลมบ้าง
ใช่มันมี
ครับ
ต้องลงมานะ
คอยดูตอนเสร็จนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว จะถ่ายให้ดูอีกนะครับ นะครับเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับ งานเนียนๆต้องบ้าน AP นะครับ ฝากได้นะพี่ฝากได้
ครับ ตามนั้นเลยพี่อยากได้เนียนๆเงาๆ
ครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ช่องนะครับเพื่อน นี่ดูรถพี่แกครับ รถบ้านนี่นะครับ ซีรีส์นะครับตัวนี้ แปลงเป็นเอมิเตอร์มั้ง เพื่อนเนี่ย ของแท้นะครับเพื่อนนี่จิก้าก็สุดนะครับ จิก้าแท้นะครับเพื่อน สไลด์ได้นะครับ สไลด์ได้ครับมีกระบอกอยู่ครับทุกคน คาร์บอน เนียนครับนี่งานคาร์บอนนะครับเพื่อน ลานจอดแกอยู่ ชนบทนะครับ ซอยชนบทลาดกระบังครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรถ้าใครสนใจแก๊ปนะครับ ผมก็วันนี้ก็หมดไปหลายตังค์อยู่เพื่อน รถผมก็ยังไม่หล่อเท่าไหร่ครับต้องเก็บไปเรื่อยๆครับ <laughs> อันนี้เป็น กากเพชรนะครับเพื่อนๆเป็นกากเพชรอันนี้ไม่มีแดดนะครับ ก็ยังไม่วิบวับครับ
เดี๋ยวมีแดดถ่ายให้ชมอีกทีนะ
<laughs> ใช่ โอเคครับผมฝากร้านพี่แกด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวนี่ มีอยู่ เดี๋ยวหาว่ามาไม่ถึงครับนี่ AP นะครับ โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยว ทิ้งเบอร์โทรพี่แกไว้นะครับ ใต้ช่องนะครับสวัสดีครับผม